คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมังกรกันนะครับทุกคน ชาวมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมจะเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมองเป็นภาพรวมๆก่อนนะ เอาดาวปีก่อนนะ เริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูเลยนะมฤตยูเนี่ยเกี่ยวกับ การปฏิวัติเปลี่ยนแปลง การ พลิกผันแบบไม่ทันคาดคิดก็ได้นะครับ ดาวมฤตยูแล้วอยู่ในภพเรือนปุตตะเนี่ย นะ แล้วก็เขาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์มีความเข้มแข็ง นะ ก็จะส่งผลให้กับชาวมังกรในเรื่องของบุตรหลานบริวารนะครับ ใครที่แบบแต่งงานแล้วยังไม่มีลูกในช่วงนี้โอกาสมีนะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะ บางคนปรึกษาหมออะไรแล้ว ไม่มีสักทีนะ พอดาวย้ายมาปุ๊บมีลูกเลยก็มีนะ เป็นไปได้นะครับ แล้วก็มฤตยูในภพเนี้ย ก็จะส่งผลให้ชาวมังกรมีไอเดีย ค่อนข้างแปลกๆนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์ยิ่งมีดาวเกตอยู่ร่วมกับลัคนาเนี่ย อาจจะมีการฝันแปลกๆหรือว่ามีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นความคิดที่เปลี่ยนชีวิตเลยก็ได้นะสำหรับชาวมังกรนะครับ อันนี้ก็ดูกันเพลินๆนะ เป็นดาวอยู่กันนานๆเนี่ยนะเราก็ มองกันเป็นภาพรวมๆแล้วกัน ดาวประจำตัวของชาวมังกรก็คือดาวเสาร์นะ ในช่วงนี้ดาวเสาร์อยู่ในเรือนการเงินนะครับ ก็เหนื่อยกับการหาเงินนะครับ ยุ่งอยู่กับการหาเงิน ระวังความเครียดด้วยนะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวค่อนข้างที่จะจริงจังนะครับ ดาวราหูนะ การเงินไปอยู่ในภพเรือนสหชะนะครับ หาเงินไปได้ก็ใช้จ่ายไปกับอะไรล่ะ ใช้จ่ายไปกับการเข้าสังคม การเพื่อนฝูง การเดินทางนะครับ การศึกษาเรียนรู้ นะ แต่ยังดีนะ ก็คือดาวเสาร์ในเรือนการเงินเนี่ย ก็คือขยันหาเงินนะ ดาวพฤหัสนะครับสหชะไปอยู่ในภพเรือนปุตตะเนี่ย ก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนอาจจะมีการพัฒนาขึ้นนะครับสำหรับคนโสด นะ หรือไม่ก็มีเกณฑ์การเดินทางใหม่ๆนะครับ การเข้าสังคมอาจจะเกิดไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงปีนี้นะสำหรับชาวราศีมังกร อาจจะเป็นไอเดียที่เปลี่ยนชีวิตเราเลยก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้เนาะเพราะฉะนั้น มีไอเดียใหม่ๆจดไว้นะ โอกาสที่จะเป็นไอเดียเงินล้านอ่ะมีแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมดาวปีของชาวมังกรนะ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับ เกี่ยวกับการเงินนะพี่ตี๋พูดไปแล้วเนาะ การเงินก็ใช้จ่ายไปกับการเดินทาง การพบปะเพื่อนฝูง การเข้าสังคมนะครับ ใช้จ่ายไปกับ คนใกล้ตัวนะ ทีนี้มาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับ การงานของชาวมังกรเนี่ยก็คือดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์ในช่วงนี้อยู่ในภพเรือนอรินะครับ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ด้วย นะ การงานอาจจะมีปัญหาหนักนะครับ ปัญหาหนักปัญหาที่ ต้องจัดการแก้ไข นะ อาจจะเป็นปัญหาเก่าๆก็ได้ที่เราต้องคอยสะสางนะครับ แก้ไม่จบไม่สิ้น แต่ว่า เดี๋ยวประมาณวันที่9วันที่9ดาวศุกร์เขาจะย้ายมานะครับ ปัญหาต่างๆนะ จะเริ่มคลี่คลายนะอาจจะมีผู้ใหญ่คอย ให้การช่วยเหลือนะครับหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบนบานเอาไว้อาจจะ มารอที่จะจัดการ แก้ไขปัญหาให้เรานะเดี๋ยวพอดาวย้ายปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ ดาวอาทิตย์นะครับ ที่อยู่ร่วมกับดาวศุกร์เขาก็จะ โคจรตามมาติดๆนะประมาณกลางๆเดือน นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ระวังเกี่ยวกับคนรักเจ็บป่วยก็ได้นะดาวอาทิตย์มาอยู่ในเรือน ปัตตนินะครับ หรือไม่ถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ย การงานมันก็จะเป็นลักษณะแบบ ค่อนข้างคลี่คลายจากที่มีปัญหาก็จะเบาบางลงนะครับ การงานไปแล้วนะเรามาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับดาวความรักของชาวมังกรนะ เรามาดูในเรือนปัตตนิมีดาวอะไรอยู่นะความรักค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะ มีโอกาสพบเจอคนต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ถ้าคนโสดนะอาจจะพบเจอทางออนไลน์หรือว่าจากการเดินทางก็เป็นได้ นะ ในช่วงนี้ความรักของชาวมังกรเนี่ยเดี๋ยวพอประมาณวันที่9เนี่ย ความรักจะค่อนข้างโดดเด่นนะดาวศุกร์จะย้ายมาตรงนี้ ชาวมังกรจะดูดีมีเสน่ห์เป็นพิเศษ นะ คนโสดก็ดีไปนะครับส่วนคนที่มีคู่ก็ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับการหึงหวงกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอ ดาวอาทิตย์ย้ายมาตรงนี้มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก นะค่อนข้างที่จะ เกิดปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างนะครับเนื่องจาก ความมีเสน่ห์ของ คนของเรานั่นเอง นะ แต่ปัญหาทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปนะอันนี้ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเดี๋ยวดาวเขาก็โคจรย้ายไป นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความรักสำหรับชาว ราศีมังกรนะครับเพราะฉะนั้นก็ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็พยายามที่จะหนักแน่นเข้าไว้นะส่วนคนโสดก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพอมีคนมาคุยมันก็มีการพัฒนาต่อเนื่องกันไปนะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพรวมนะครับของชาว มังกร นะ แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพของชาวมังกรเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยค่อนข้างที่จะจริงจังกับการทำงาน นะครับก็ต้องดูแลตัวเองบ้างพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะครับแล้วก็ ออกกำลังกายบ้างนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะดูดวงให้สนุกนะครับมีสติกับการใช้ชีวิตทุกวันแล้วก็ทุกวันเราก็จะเป็นคนที่มีความสุขอะไรเข้ามาแล้วก็รับมือได้หมดนะทุกอย่างผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ